กัมพูเจียกับไทย แล้วก็เห็นคอมเมนต์ของคนลาว คอมเมนต์ว่า สู้ๆ เด้อ ขอเป็นกำลังใจให้คนไทย ไทยแลนด์สู้ๆ <laughs> เห็นคอมเมนต์นี้แล้วกูอยากหัวเหี่ยวเหี่ยแต่เนาะ จะแม่นบ่จื่อบ่หลาบเนาะ สมัยแต่กี้นะ สมัยแต่กี้คนไทยนะ ไทยนะมาตีเอาดินลาวจนว่าเบิดครึ่งหนึ่งไป <laughs> อีสานแต่กี้ก็ลาวแต่ว่า มันผิดกันกับทั่วประเทศอ้อมข้างเลยเนาะ ตีกันกับพม่า แล้วก็มาตีกันกับกัมพูชา แต่กี้ก็เคยตีเอาดินลาว แต่ว่าคนลาวก็ยังสู้ๆ เนาะ ไทยแลนด์ <laughs> โอ้ย อยากหัวเด้ และมันอ้างว่าปราสาทเป็นของมัน อยากได้ปราสาทคืน ดังนั้นต้องได้สู้กันกับกัมพูเจียเพื่อเอาปราสาทคืน แต่ว่าเป็นหยังเวลาสู้กันมันคือยิงปราสาทมันหมุน มันบ่อยากได้ปราสาท มันอยากได้ดินเขาเจ้า
วันนี้ก็เลิกงาน 1 ทุ่ม มาออกกำลังกาย เข้าฟิตเนสก่อน เพราะว่าทุกวันนี้ก็เครียดเรื่องประเทศเขมรกับประเทศไทยอยู่แล้วเนาะ คือทุกคนรู้ไหมว่า เคยถามไหมว่า เคยถามคนเขมรที่อยู่ในประเทศไทยไหม ว่าเขาอยากกลับบ้านไหม เอาจริงๆ ผมว่า 80% นะ ไม่อยากกลับบ้านเลย อยากทำงานที่ประเทศไทยต่อ แล้วทุกคนรู้ไหม ไอ้ที่แบบ ทำไมไม่พูดถึงรัฐบาลเขมร ทำไมไม่พูดถึงรัฐบาลเขมรอย่างงู้นอย่างงี้ ส่วนน้อยที่เขาพูดถึงอะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาไม่กล้าพูดหรอก พูดไปอะ เดี๋ยวก็โดนจับ ก็ตามนั้น ประเทศเขมรนะ เอาจริงนะ ผมไม่ได้ดูถูกประเทศตัวเองนะ ผมบอกตรงนะ พูดอะไรที่ความเป็นจริงอะ พูดไม่ได้ เราลองไปพูดว่า รัฐบาลห่วยแตก รัฐบาลอย่างงู้นอย่างนี้ดิ โดนจับ 100% โดนจับติดคุก ไม่ต่ำ 1 ปีอะ เผลอๆ ติดแม่งตลอดชีวิต ไม่เหมือนที่ประเทศไทยนะ ประเทศไทยนะ รัฐบาลคนไหนไม่ดีแม่งประชาชนด่า รุมด่ากระหน่ำ รุมด่าไล่ออกเลย จริงๆ เห็นทุกวันเนี่ยเห็นอยู่ แต่ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า รัฐบาลคนไหนที่ต่อไป โอ้ย ผมก็อยากให้ประเทศเขมรเหมือนประเทศไทยนะ ฟังเสียงของประชาชน ไม่ใช่ว่าเอาแต่ใจตัวเอง รัฐบาลที่แบบเราไม่ได้เลือกตั้งขึ้นมา มันก็ให้ลูกมันขึ้นมาเอง พูดอะไรไปก็ไม่ได้ ผมพูดได้เพราะว่าผมอยู่ในประเทศไทยไง ผมถึงจะพูดได้
ไปเห็นคลิปสาวอันหนึ่งลาวเว้าอันเถิงระหว่างสงครามระหว่างไทยกับกัมพูชา ลาวมาเว้าให้คนลาวที่มาอยู่ไทยว่าเป็นตาอยากหัวเนาะ คนลาวนะที่มาอยู่ไทยว่าซั่น บอกอันทหารไทยว่าสู้ๆ เด้อ เป็นกำลังใจให้ แล้วเพิ่นก็เว้าต่ออีกว่า ลืมแล้วบ่ว่าแต่ก่อนนะ คนไทยนะเคยตีกับคนลาวมาก่อน มักหาเรื่องผู้นั้นผู้นี้ว่าตีกับเวียดนามนำ เคยยาดเอาแผ่นดินลาวว่าซั่น แผ่นดินอันอีสานนั่นก็เป็นของคนลาวแหละ ที่คนไทยยาดมา เพิ่นเว้าแนวนี้ อันนั้นมันเป็นเรื่องของอดีตเนาะ เฮาบ่ฮู้เรื่อง เรื่องแต่ก่อนสิย้อนกลับไปแก้ไขอิหยังก็บ่ได้แล้ว สิไปยึดติดอิหยัง เฮาอยู่กับโลกปัจจุบัน เฮาอยู่กับคนไทย เฮาก็ต้องเข้าข้างคนไทย ให้กำลังใจเขาก็ถืกแล้วเด้ ทำมาหากินในประเทศเขา สิแบบสิหักหลังเขาซะบ่ สิให้ไปด่าว่าคนไทยอันเฮ็ดบ่ถืก เฮ็ดบ่ถืกหม่องใดเนาะ ก็คนเขมรไปเฮ็ดเขาก่อน ไผสิอันยอมอยู่ล้าๆ ให้เขายิง ก็ยิงคืนตั๊วเด้อ เฮาบ่สนดอกว่าอันโลกแต่ก่อนนะ เขาสิเป็นกันจั่งใด เฮาอยู่กับโลกปัจจุบัน เขาก็ฮักแพงกันดี คนไทยกับคนลาวก็บ่ได้มีปัญหาหยังกัน แถมคนไทยยังให้โอกาสคนลาวมาเฮ็ดงานอยู่ไทยอีก ยังสิให้แบบกินบนเรือนขี้บนหลังคาอย่างนี้เหรอ แล้วก็แบบไปย้องให้กับคนเขมรว่าดีจั่งซั้นจั่งซี้ เฮาบ่ฮู้จักเด้อ คนเขมรเป็นจั่งใดเฮาบ่ฮู้เนาะ ฮู้แต่ว่าคนไทยน่ะใจดีที่สุดแล้ว สิให้ไปอยู่เขมรบ่ หุย เป็นตาย้าน เห็นบ่ในข่าวนะ เขาว่าเขาไปจับไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เขาตี เขาช็อตไฟฟ้า เอ้ย ไผสิอยากไปอยู่ เจ้าอยากไปเจ้าก็ไปโลด เฮาบ่อยู่ดอก แถมเพิ่นยังเว้าอีกได้ว่า เจ้าบ่ได้ไปอยู่เขมร เจ้าบ่ฮู้ดอกว่าคนเขมรใจดีจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นว่าคนอยู่นี่มีน้ำจิตน้ำใจ ฮักชาวต่างชาติที่มาเยี่ยมมายาม เฮาก็บ่ฮู้ดอกเนาะ คันว่าเจ้าอยู่นั่นดีแล้ว แต่ว่าอันเขาเป็นคนใจดี เจ้าก็อยู่ไปโลด สิมาอันแซะอิหยังคนลาวที่มาอยู่ไทย เจ้ามักอยู่เขมร เจ้าก็อยู่ อยู่ไปโลด ไปเก่ง ไปเป็น ส่วนข้อยน่ะย้าน ย้านประเทศเขมร ข้อยบ่เคยไปดอก แต่ว่าข้อยเห็นในข่าวแล้วข้อยย้าน เห็นแบบคนอื่นถูกทรมานแล้วก็ย้าน ข้อยก็บ่ฮู้ดอกเด้อว่าเบื้องหลังประเทศเขาเป็นแนวใด ข้อยก็เว้าตามที่ข้อยเห็นในข่าว <coughs> ส่ำนี้แหละเนาะลูกเนาะ
เอาแล้วนะครับ สาวลาวหรือว่าเป็นสาวเขมรคนนี้นะครับ ไม่ชอบนะครับ สิ่งที่คนลาวหรือว่าคนลาวมาทำงานอยู่ฝั่งไทยนะครับ หรือว่าคนลาวอยู่ทางบ้านเรานี่เองนะครับ ที่เขาให้กำลังใจทหารนะครับ หรือว่าให้กำลังใจสองฝ่ายนะครับ สาวเขมรคนนี้ก็เห็นแล้วไม่ชอบนะครับ หรือว่าไม่ชื่นชมเลยนะครับ โอ้โห บอกว่าสมัยก่อนนะครับ คนไทยก็ไปตียันแย่นเอาแบบแผ่นดินลาวนะครับ โอ้โห สมัยแต่ก่อนก็เรียกว่าสมัยสงครามนะครับ โอ้โห หรือว่าสมัยบูฮานนะครับ เราต้องอยู่โลกปัจจุบันนะครับ สาวลาว เราไม่ต้องไปอยู่นะครับ เรื่องอดีตนะครับ เราย้อนไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าบรรพบุรุษพ่อแม่เราเขาก็สร้างให้เราได้ประมาณนี้นะครับ โอ้ เรื่องสมัยก่อนนะครับ ก็คือปล่อยไปนะครับ เราก็ต้องอยู่สมัยนี้ให้ได้นะครับ โอ้ สาวเขมรครับ หรือว่าสาวลาวคนนี้นะครับ ที่หัวใจเขมรนะครับ ก็ไม่ต้องพูดมากแล้วนะครับ ว่าเห็นตัวเองได้ไปอยู่เขมรแล้วก็ได้ดิบได้ดีนะครับ แล้วก็พูดหรือว่ายังไงครับ เขาเรียกว่าลืมชาติกำเนิดบ้านเกิดตัวเองนะครับ หรือว่าคนลาวกินข้าวเหนียวจ้ำปลาแดกนะครับ หรือว่าคนทางบ้านของเรานี่เองนะครับ ลืมนะครับ ลืมบรรพบุรุษของชาติลาวของเรานี่เองนะครับ อย่างคนไทยนะครับ เขาก็รู้นะครับว่าสมัยก่อนนะครับ ก็คนลาวกับคนไทยก็คือแบบไปสู่มาหากันสมัยก่อนนะครับ จะเป็นอะไรที่มันมีสงครามครับ มันก็มีแบบเราไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ แต่เราก็แค่รู้ว่าแผ่นดินอีสานก็คือเป็นแผ่นดินลาวนะครับ หรือว่าแผ่นดินลาวก็คือเป็นสยามสมัยก่อนนะครับ อย่างผมรู้หรือว่าผมเคยเรียนประวัติศาสตร์นะครับ หรือว่าผมก็เคยเรียนมานะครับ สาวลาวครับ มันยังไงครับ ประเทศไทยก็เหมือนประเทศลาว ประเทศลาวก็เหมือนประเทศไทยนะครับ สมัยก่อนมันบอกมันไม่ได้นะครับ เพราะต่างที่ต่างที่มีกษัตริย์นะครับ สมัยก่อนนะครับ แล้วนะครับ มึงไปอยู่ที่เขมรนะครับ เพราะว่าอาจจะยังไงครับ ขนาดคนเขมรนะครับ เขายังไม่อยากอยู่ในประเทศของเขาเลยนะครับ นี่หรอกครับ ขนาดคนลาวด้วย สาวลาวคนนี้อยากจะไปอยู่เขมรนะครับ โอ้โห ใจเก่งกล้าใจแข็งนะครับ เดี๋ยวมึงก็บอกว่า เฮ้ย คนเขมรนะครับ นิสัยดีนะครับ ไม่เหมือนอย่างคนไทยนะครับ นิสัยแบบชอบพูดให้คนอื่นดูถูกเหยียดหยามนะครับ คนลาวนะครับ ขนาดผมเป็นคนลาวนะครับ คนไทยใจดีมากเลยนะครับ ขนาดผมทำงานอยู่นะครับ ลูกค้าเขายังเอาสิ่งของมาเป็นของฝากผมนะครับ บางทีก็เป็นของกับข้าวนะครับ ขนาดเขาเอารองเท้าที่ซื้อหรือคู่ราคาแพงนะครับ เขาใช้ไม่ได้นะครับ เขาเก็บเอาไว้ที่บ้านนะ เขายังไม่ให้ผมนะครับ นี่คือน้ำใจคนไทยนะครับ นี่แหละครับ แล้วมึงบอกว่าไปอยู่ที่เขมรนะครับ แล้วเขมรนิสัยดีนะครับ คำว่าคนลาวไม่เคยมานะครับ ก็คนลาวก็ไม่รู้นะครับ ให้มึงไปอยู่คนเดียวเถอะนะครับ น้องนางเอ๋ย <laughs> เพราะว่าผมรู้นะครับ เพราะว่าดูข่าวนะครับ หรือว่าดูรายการนะครับ คนไทยเขาก็นำข่าวมานะครับ คำว่านำข่าวเขมรเราก็ไม่รู้เรื่องนะครับ หนึ่งนะครับ แล้วเขมรที่นำสื่อออกมา มันก็ไม่ถูกต้องเลยนะครับ นำสื่อก็เหมือนแบบตระกูลบ้านเขาที่ทำสื่อทำอะไรออกมาหมดเลย แต่ก็คือคนไทยนะครับ คือเป็นมวลชนธรรมดาทั่วไป แต่คือเขาทำงานที่แบบว่า หรือว่าเขาทำข่าวคือข่าวความจริงนะครับ คือข่าวคนไทยนะครับ มันไม่ได้เหมือนอย่างเขมรนะครับ ที่แบบเป็นข่าวหลอกลวงนะครับ แล้วอย่างที่บ้านมึงนะครับ หรือว่าอย่างทางเขมรนะครับ แล้วสาวลาวที่ไปอยู่นะครับ โอ้โห บอกไว้เลยว่า ให้ไปอยู่คนเดียวเถอะครับ คำว่ากราบตีนท่านบุญเทนไปได้นะครับ ก็กราบไปคนเดียวนะครับ หรือว่ายกย่องก็คือยกย่องไปเลยนะครับ คนลาวเขาไม่อยากไปนะครับ เขามาอยู่ไทยนะครับ เขาทำงานนะ ได้เงินเดือนน่ะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพราะว่าคำว่าทำงานอยู่ที่เขมรหรือให้คนลาวไปนะ เงินเดือนมันก็ได้แค่นิดเดียวนะครับ ขนาดเขมรยังอยากอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ดูสิ บางคนนะครับ เขายังตอบโต้ทางบ้านเขาเลยนะครับ แล้วตอบโต้ปุ๊บยังไงครับ เขากลับบ้านไม่ได้นะครับ เขากลับไปก็ล้วนแบบโดนจับหรือว่าอาจจะไม่ได้มาทางนี้แล้วนะครับ นี่คือแบบโอกาสดีของเขานะครับ โอ้ ผมเห็นหลายคนนะครับ สิ่งที่คนเขมร สิ่งที่เขาไม่กลับบ้านแล้วนะครับ สิ่งที่คนที่กลับบ้านไปเขาก็ดีเลยครับ เนรคุณนะครับ โอ้โห สาวลาวคนนี้ก็ถือว่าชื่นชมมากเลยนะครับ สิ่งที่ได้ไปอยู่ที่ประเทศเขมร บอกว่าประเทศเขมรนี่จิตใจดีนะครับ ก็ไปเถอะ โอ้โห ไม่รู้หรอกครับ ขนาดคนไทยเขาออกข่าวนะครับ มีตั้งแต่สแกมเมอร์นะครับ แล้วก็มีตั้งแต่ลักพาตัวนะครับ แบบเอาแบบกลางวันแสกๆ เลย ไม่ใช่เป็นกลางคืน อันนี้เหรอครับ มึงแนะนำให้คนลาวไป โอ้โห ไปอยู่คนเดียวเถอะนะครับ น้องนาง โอ้โห คนลาวนี่เขาไม่ไปหรอก มาทำงานอยู่ที่เมืองไทยครับ เขาได้ยังไงครับ เขาได้ค่าแรงงานของเขานะครับ ได้ 10,000 15,000 นะครับ หรือบางคนก็อาจจะเป็น 20,000 นะครับ ทำงานนะครับ ก็แล้วแต่ที่นะครับ ทำงานหนักก็ได้ดิบได้ดีนะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่เขมรบางคนเขาไม่อยากไปอยู่ที่บ้านเกิดของเขา เพราะว่ายังไงครับ อยู่ที่บ้านของเขานะครับ เขารู้นะครับว่ามันคืออะไรต่ออะไรนะครับ ถ้าคนที่เชื่อนะครับ ก็คือเชื่อสำเร็จพ่อของไอ้อะไรครับ ไอ้บอยนะครับ นี่แหละครับ แล้วมึงยังไงครับ มึงชอบนะครับ ก็เพราะว่ามึงอะหลงกลติดผัวนะครับ ติดผัวเขมรนะครับ โอ้โหย ก็ไปคนเดียวเถอะนะครับ ก็ส่วนคนลาวสิ่งที่มาอยู่ทางประเทศไทยก็ได้ดิบได้ดีนะครับ เขาก็ส่งเงินกลับบ้านนะครับ เป็นไรที่มึงที่ไปอยู่เขมรอย่างนั้นที่ว่ามึงอยู่ได้ครับ เพราะว่าสามีมึงอาจจะรวยก็ได้นะครับ ทำธุรกิจนะครับ ดูบ้านมึงที่สิ่งที่มึงอยู่ที่เขมรก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ นี่เลยครับ เขาเรียกว่าเราก็อยู่ได้สิ่งที่ความเจริญที่มันยืดแข้งยืดขาเราได้นะครับ ยองคันว่ามึงทำหรือว่ามึงลาม่าหรือว่าทำแบบไม่พอใจหรือว่ามึงพูดแบบรุนแรงนะครับ หรือว่าเสด็จพ่อของไอ้บอยนะครับ แล้วมึงอาจจะโดนจับก็ได้นะครับ ยองคนลาวละครับ คำว่าเขาพูดหรือว่าพูดรุนแรงนะครับ หรือว่าเล็กๆ น้อยๆ นะ มันก็จะเป็นแบบเรื่องโดนเตือนมากกว่า หรือว่าอาจจะมีส่วนนะครับ แต่อยู่ที่ยองฝั่งไทยนะครับ เขาเรียกว่าประเทศที่เสรีนะครับ อย่าลืมนะครับ บางครั้งบางทีนะครับ เราไม่ต้องเล่นเกินตัวนะครับ เราก็อยู่กับขอบเขตนะครับ มันก็ไม่เป็นไรนะครับ ของว่าประเทศเสรีนะครับ มันให้ประเทศแบบว่า ให้กว้าง หรือว่าให้แบบประชาชนเราอะมืนตาอ้าปากได้นะครับ เข้ามาเมืองเขาบ้านเขานะครับ เพราะบ้านเรานะครับก็เป็นประเทศที่แบบว่าไม่ได้เสรีนะครับ หรือคอมมิวนิสต์อยู่นะครับ อย่างประเทศเขมรก็เหมือนกันนะครับ ยังเป็นที่ประเทศคอมมิวนิสต์อยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้แหละครับ สิ่งที่คนเขมรหรือว่าคนลาวนะครับ บางคนเขาก็อยากอยู่ประเทศไทย เพราะได้อยู่นะครับ เลยแบบว่ามีโอกาสให้แบบมื่นหูมื่นตาได้อ้าปากนะครับ สิ่งที่เราไม่เคยเห็น สิ่งที่เราไม่เคยทำ เราก็เห็น เราก็ได้ทำนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องอยู่ขอบเขตหรือว่าอยู่กฎหมายบ้านเมืองของเขานะครับ นี่แหละครับ เขาเรียกว่า โอ้โห อยู่บ้านผิดบ้านผิดที่นะครับ มึงก็ชื่นชมจังเลยนะครับ ว่าเขมรนี่แบบนิสัยดี นี่แหละครับ เขาเรียกว่าย่องผิดที่ก็จะอยู่กำบังนะครับ อย่างที่สำหรับผมเป็นคนลาวมาอยู่ไทยนะ อันนี้แหละครับ ผมว่าเลยนะครับ คนไทยนะครับ จิตใจดีเผื่อแผ่นะครับ อย่างสิ่งที่เราอยู่ลาวนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเรามาอยู่ไทยนะครับ มันก็จะแตกต่างกันนะครับ หรือว่ามารยาทนะครับ เกี่ยวกับผู้เล็กผู้ใหญ่นะครับ ถ้าอย่างว่าเราไปทำงานใช่ไหม เราต้องไปเจอผู้ยงผู้ใหญ่แล้วก็นบไหว้ใช่ไหมครับ อันนี้แหละครับ เขาเรียกว่าคนไทยสอนผมมานะครับ อย่างเราอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ จะไม่มีเลยนะครับทุกคน มันเป็นอย่างนี้แหละนะครับ โอ้โห ผมก็ไม่ไปแน่นอนครับ กลัวลักพาตัวครับทุกคน คันว่าสาวคนนี้อยู่ได้ เขมรก็อยู่ไปยาวๆ นะครับ โอ้โห <laughs> เอาใจนะครับ น้องนางครับ คำว่าคนไทยคิดเห็นยังไงก็สามารถเม้นหรือบอกผมได้นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ชอบเขมรที่การกระทำของเขานะครับ นี่แหละครับ ใครบางคนนะครับ หรือเป็นเขมรนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนเลวเสมอไปนะครับ สำหรับผมเป็นคนลาว สิ่งที่เห็นเขมรบางคนนะครับ บางคนนะครับเขาก็บอกว่า เฮ้ย อยู่ที่ประเทศไทยดีกว่าอยู่ที่บ้านเกิด เขาบอกว่า เขาว่ากลับไปอะยอมตายอยู่แผ่นดินไทยดีกว่า นี่แหละครับ สิ่งที่ผมได้เห็นคลิปคนเขมรนะครับทุกคน คลิปนี้นะครับ น้องบ่าวลาวนี่ก็จะขอไปลาก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ <laughs> ยอมใจสาวลาว หัวใจเขมรนะครับ